สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบในการทำสวนนะครับ ที่ผ่านเข้ามาดูช่องนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอพืชทางเลือกอีก ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา ช่วงหลังเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เฉพาะ พื้นที่ทางภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อีสานจะทำได้ในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยก็ ทำได้เหมือนกันครับ ถ้ามีน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำ ภาคเหนือนี่ผมจะ แนะนำให้ปลูกตอนช่วงหน้าฝนมากกว่าครับ เพราะว่ามันจะเป็น ช่วงที่ ไม่ต้องรดน้ำครับ แล้วก็ปลูกในพื้นที่สูง เพราะฟักทองเนี่ย เขาจะชอบน้ำแต่ไม่ชอบที่แฉะนะครับ ถ้าแฉะนี่ ฟักทองไม่โตนะครับ เพราะว่ารากของเขาหากินไม่ได้ครับ พืชเนี่ยจะชอบอุณหภูมิที่อุ่นนะครับ ไม่ใช่ ไม่ร้อน แล้วก็ ไม่ เย็นหรือว่าแฉะเกินไปเนี่ยจะทำให้สุขภาพของต้นฟักทองเนี่ย มันจะแค่แกนนะครับ มาดูกันครับสวนนี้ พืชทางเลือก ที่ว่าหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับ สวนนี้หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวออกนะครับ จากในนานะครับ ก็ลงฟักทอง2กระป๋องนะครับสวนนี้นะครับ2กระป๋อง เป็นพันทองอภัย342นะครับ ทองไพ342แล้วแต่ว่ามันมีหลายพันนะครับฟักทองเนี่ยมีหลายพัน แล้วก็พื้นที่ไหนที่ปลูกได้ก็ <coughs> ลองดูครับ แล้วก็ ถามกันมาได้ครับว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถปลูกพันธุ์นี้ได้ไหมอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนฟักทองที่ใช้น้ำหยดนะครับ อันนี้ลูกก็ประมาณ กำปั้นนะครับ อันนี้พอดีผมมาไม่ทันนะครับผมซื้อฟักทองอยู่ภาคเหนือแล้ว เขาปลูกก่อนครับปลูกก่อน ก็ เนี่ย ท่อน้ำ มีวาล์วปิดเปิด แล้วก็นู่น ไปถึง เรียกอะไรปั๊มน้ำครับ submerse ที่ ดูดน้ำขึ้นมาลดฟักทองครับ ดกมากครับสวนนี้ ผมกะไว้ว่า น่าจะอยู่ราวๆ16 ถึง 17 ตันนะครับสวนนี้ครับ2กระป๋อง ใช้พื้นที่2ไร่เศษนะครับ2ไร่2งานเศษอ่ะ2ไร่2งานกับอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ระบบน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ที่เห็นถังนี่คือ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยแบบน้ำก็คือปุ๋ยเม็ดของเรานี่นะครับ แล้วก็ เอาปุ๋ยลงแช่น้ำแล้วก็ดูดน้ำลง ท่อส่งน้ำ เข้าไปหา สายน้ำหยดอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ สายน้ำหยด นี่ครับสายน้ำหยดเป็นอย่างเงี้ย สายสีดำเนี่ย นี่ก็จะไปตรงนั้นนะครับ จะเห็น นี่ฮะ มีรูน้ำออกนะครับ เขาใช้สายน้ำหยดประมาณ ตัวนี้ขนาดความที่หยดนะครับขนาดที่หยด คือ50นะครับ50เซนติเมตรนะครับ50เซนนะครับเพราะว่าเขาจะว่างไว้รูหนึ่งตรงกลางนะครับเผื่อนะครับ เผื่อเพราะว่าฟักทองเนี่ยเขาจะมีราก ที่อยู่กับต้นแล้วก็ออกมาหากินอีกรากหนึ่งตรงข้อที่เขาออกมาแล้วนะครับ ตามที่ไอ้ใบแรกครับใบแรก เขาจะมีรากออกมาหากินเพราะว่ารากตัวนั้นเขาจะใช้ไปเลี้ยง ลูกของเขานะครับเลี้ยงลูกของเขา นี่ครับ สวยมากครับปีที่แล้วสวนนี้ได้อยู่15ตัน5นะครับ15ตัน5 15,500 ตัน 15,500 กิโลนะครับ ปีที่แล้ว2กระป๋องเหมือนกันนะครับ2กระป๋องเหมือนกัน ปีนี้เนี่ยฟักทองเนี่ยผมรู้สึกว่าดกมากครับดกมากเนี่ยลูกกองกันเลยนะครับนี่เห็นไหม นะ นี่ ลูกดกมากครับลูกดกมาก เคล็ดลับของสวนนี้ก็คือปลูกให้ห่างนะครับ ระยะห่างของต้นเนี่ยครับ ในแถวเนี่ยในหนึ่งแถวเนี่ย ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งแล้วร่องห่างนะครับร่องห่างระหว่างแปลงเนี่ย4 เมตรนะครับ4 เมตร4คูณ1นะครับ4คูณ1เราใช้ระบบน้ำหยดนะครับ มีการตัดยอดนะครับมีการตัดยอด ในส่วนที่ เราไม่เอานะครับ ตัดขายได้นะครับยอดฟักทองนี่สามารถขายได้ แต่ก็เป็นบางพื้นที่นะครับ <coughs> ถ้าใกล้ตลาดก็โอเคครับขายได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะตัดทิ้ง ผมกะไว้16 ตันกว่าๆเพราะว่าปีนี้ฟักทองสวยกว่าปีที่แล้ว สวยกว่ามากนะครับสวยกว่ามาก ภาคเหนือนี่แนะนำให้ปลูกช่วง ฝนแรกนะครับพฤษภา มิถุนาเนี่ยครับฝนมาปุ๊บก็ลงเลยครับ วิธีปลูกก็ ใกล้เคียงกันบางคนก็ใช้การเพาะเมล็ดในถาดเพาะนะครับแล้วก็เอามาลงปลูก แต่อย่าลืมนะครับ ระวังเต่าทองนะครับแมลงเต่าทองนี่ตัวร้ายนะครับ ก่อนจะเอาลงปลูกเนี่ยให้พ่นในถาดเลยนะครับพ่นยากันเต่าทองเนี่ย พ่นในถาดเลย ปลูกฟักทองนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกให้ถี่ไม่ใช่ว่า เราปลูกเยอะ แล้วเราจะได้ผลผลิตเยอะ ไม่ใช่นะครับ ถ้า ผลผลิตเยอะก็จริงแต่ว่าฟักทองเนี่ยมันเป็นลูกบิดเบี้ยวเนี่ย คือมันตกเกรดนะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับถ้าตกเกรดปุ๊บนี่ ราคาก็จะเป็นไป ตาม กลไกการตลาดนะครับเป็นเบอร์เป็นเบอร์นะครับ เบอร์หัวเบอร์รองเบอร์หางนะครับ บางคนเบอร์หางก็เรียกว่าเบอร์ขี้นะครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวลูกเล็กๆนะครับ เบี้ยวมากๆจริงๆเขาก็ไม่เอานะครับ จาก เคล็ดลับของพ่อค้าฟักทองนะครับผมซื้อฟักทองตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสวนนะครับ สวนนี้ฟักทองจะยอดไม่ค่อยชี้นะครับ เพราะว่าเขาปลูกห่าง แล้วก็ไอ ผลผลิตเนี่ยน่าจะได้เต็มๆครับ สวย ถือว่าสวยเลยแหละครับ ลูกก็ดกนะครับจากที่ผมสังเกตดู อยู่ใต้ใบนี่ถ้าถึงตอนเก็บเกี่ยวมา เรามาดูกันว่ามันจะได้กี่ตันนะครับส่วนนี้2 ไร่ 2 งานเศษ ฟักทองพันทองอภัย342 2 กระป๋องครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าอยากจะแนะนำครับให้ปลูกนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้ยถ้าปลูกแล้ว ราคามันลงทำไงอย่าไปยอมแพ้ครับ มันไม่ได้ลงปีเดียวครับมันไม่ได้แพงปีเดียวแล้วก็มันไม่ได้ถูกปีเดียวครับ ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยทำไปก่อนครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้ทำครับได้ทำเพื่อที่จะแบบว่า ไม่ได้อยู่ว่างๆพื้นที่ก็มีเรามีอยู่อย่างเงี้ยครับ เผื่อฟลุกนะครับฟักทองเนี่ยราคาสูงสุดนะ20 บาทเคยมีนะครับ กิโลละ20 บาทนะครับลูกหนึ่ง5-6 โล7 โล8 โลเงี้ย8 2 16นะครับลูกหนึ่ง100 กว่า160 บาทนะครับเคยมีนะครับ ไม่ต้องท้อครับ เมืองไทยเป็นเมืองเกษตรกรรม มีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาถามได้นะครับว่าถ้าอยากจะปลูกเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับแต่ว่าถ้าถึงช่วงตอนปลูกจริงๆนะครับถ้าคลิปที่ก็เตรียมดินเตรียม ท่อน้ำอะไรต่างๆนานาก็ เดี๋ยว ผมจะลงให้ดูอีกทีนะครับน่าจะเป็นปีหน้านะครับ <laughs> แต่ปีนี้ผมมาไม่ทันแล้วครับช่วงนี้ ภาคอีสานลงฟักทองกันหมดแล้วครับ ปีนี้ราคาไม่ลงนะครับราคาสูงอยู่ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามดู เดี๋ยวมาดูตอนเก็บว่ามันจะได้กี่ตันนะครับ